สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หุ้นจีน VIP นะคะทุกคนเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 10 ตุลาคม 2567ค่ะทุกคน วันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้า และรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้ FC ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะ ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ทุกคนเราไปดูวันที่ 9 ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาดูวันที่ 10 เนาะค่ะสำหรับวันที่ 9 นะคะ ใจให้เด่น 1 และ 3 1 และ 0 นะคะ รอบเช้ามา 0 7 5 3 1 นะคะทุกคน เด่นมา 1 เข้าคู่ 1 3 3 1 เข้าคู่ตัวไม่เด่นนะคะ ทุกคนค่ะ 0 มาหลักลอยพี่น้องเลขเด่นประจำวันวันนี้ 4 กับ 9 หลุดหมดเลยทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะสำหรับรอบบ่ายจะให้เด่น 5 และ 4 มา 9 3 5 5 7 เข้าคู่ 5 3 3 5 5 7 7 5 มาทั้ง 2 คู่เลยนะคะ ทุกคนแต่วันนี้ไม่ติดไม่เข้าคู่ตัวเด่นเนาะค่ะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ 10 นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านถ้าชอบก็ขอให้ท่านโชคดี ท่านไม่ชอบท่านก็สามารถผ่านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 10 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ 5 และ 4 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 5 ค่ะ 5 3 5 5 5 0 5 7 5 1 5 6 4 ค่ะ 4 5 4 4 4 3 4 0 4 7 4 1 ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 3 มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 4 5 4 4 4 9 4 0 4 7 48 นะคะ 3 ค่ะพี่น้อง 34 35 30 39 37 36 นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 54 43 วันนี้เลข 4 เบิ้ลนะคะทุกคนถ้าฉันชอบเบิ้ล44 ก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบเบิ้ล44 ก็ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบเลขเบิ้ลเนาะค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่น 54 43 ค่ะ 53 45 44 43 4 กับ 3 รอบบ่าย 45 44 34 35 นะคะ ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเจจะพาทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ FC ได้รับชมเหลือรอบละ 4 คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลข 5 และเลข 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 5 กับ 0 นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกคน มาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 5 และ 4 เด่นประจำวันอยู่ที่ 5 และ 0 เป็น 5550 ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน 4 ค่ะ 4540 ติดคู่ตัวเด่น 4554 นะคะทุกคน 4 กับ 3 เป็น 4540 ติดคู่ตัวเด่น 4554 3 ค่ะ 3530 ติดคู่ตัวเด่น 3553 นะคะพี่น้อง เป็นจังใดคะพี่น้องคะมีคู่ใดมักบ่พี่น้อง สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ ทุกท่านเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านคะมีเข่ามีหลุดทุกเมอเนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบนะคะ ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ทุกท่านคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP วันที่ 10 ตุลาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆปันหมานสุขผู้สุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ